สวัสดีครับ ชาว Darkest Days วันนี้เป็นวันที่ 18 กันยายน 2568 วันนี้มีการอัปเดตเกี่ยวกับปืนที่เข้ามาใหม่แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับผม ถ้าอยากรู้ว่ารายละเอียดข้างในเกมมีอะไรบ้าง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา งั้นไปกันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาสู่เกมแล้ว ไหนเรามาดูกันซิว่าปืนที่มาใหม่หรือของที่มาใหม่มีอะไรบ้าง เข้าร้านค้า ปึ๊บ ไปดูหน่อยนะ กล่องนำโชค อันนี้ครับ เป็น <coughs> กล่องพิเศษที่เข้ามาใหม่ อันนี้จะมีเป็นอาวุธใหม่ชุดใหม่ ร้านนี้ต้องใช้1,200 เพชรแดงในการสุ่ม 10 ครั้ง หรือถ้า 1 ครั้งก็แค่ 120 เพชรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอัตราการสุ่มกันเนาะ นี่ครับ ของที่มาใหม่ก็จะเป็นอะไร Snap Back หนัง street 6.25% นะครับ ก็คือพวกชุด street ที่เข้ามาใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ rate 6.25% หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกง หรือกระเป๋า แล้วก็จะมีปืนอันนี้ครับ A5 มาใหม่ โอกาส drop คือ 25% นะ ซึ่งอันเนี้ยผมก็ยังไม่รู้ว่ามันดีแค่ไหน เพราะยังไม่เคยใช้ปืนตัวนี้เลย ถ้าใครสะดวกหรือใครชอบก็ไปจัดกันได้ อันนี้ครับคือของใหม่เนาะที่เข้ามา แล้วก็จะมีของเก่าครั้งที่แล้วใช่ไหมที่เป็นพวกชุดนักบินพวกเนี้ยมันก็จะลงมาอยู่ในนี้ ในการเพิ่มใน drop เห็นปะ หมวกนักบินพร้อมแว่นตาเนี่ยเห็นปะอันเนี้ยก็คือจะมาอยู่ในนี้หมดเลย ของ drop พวกปืนก็ทั่วไปครับ แต่ว่าทั่วไปคือเหมือนเดิม แล้วก็จะมีแค่ปืนตัวเนี้ยที่มาใหม่กับ พวกชุดที่เข้าลงมาเหลืออยู่ใน ตัวเขียวโดยที่ไม่ต้องใช้เพชรแดงสุ่มแล้ว เพราะว่าเหมือนกับว่าของใหม่มาของเก่าก็ลบออกมาแค่นั้นเอง ต่อไปเรามาดูรถนะ รถมีมาใหม่ไหมรถไม่มีอะไรมาใหม่เลย งั้นก็ไปดูสัตว์เลี้ยงละกัน
มีผัวยังจ๊ะมีผัวหรือยังเอ้ยมีผัวหรือยังนะมีผัวหรือยังมีผัวหรือยังผัวเล็กๆตัวน่ารักตะมุตะมิ
สัตว์เลี้ยงนี่จะมีตัวนี้มาเห็นไหม เป็นอาปังก้าปัดเป๋ <laughs> ตัวเนี้ยที่เก็บของมันจะบวกเพิ่มมาเป็น 78 ช่อง ถ้าเกิดผมเดาไม่ผิดก็คือหมาเราอะหรือพวกแมวพวกเนี้ย พวกหมาแมวพวกเนี้ย จะเก็บได้อยู่แค่ 68 ช่อง แต่อันเนี้ยจะเพิ่มอีกประมาณ 10 ช่องก็คือเป็น 78 ช่อง เหมาะสำหรับสายฟาร์มทุกคน ใครต้องการสัตว์เลี้ยงกวนๆหรือเป็นพวกสายฟาร์ม อยาก แบกของเยอะๆ เวลาไปฟาร์มผี 46 หรือฟาร์มที่ไหนก็แล้วแต่ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่จะช่วยคุณได้ในการเก็บของมากขึ้นครับผม
เอามาดิ มาดิ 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 แม่งเดิน อะไร
ไป
ฮะอะไรมึงว่าอะไรนะมึงว่าอะไรนะ
ทำไมอ่ะทำไมทำไม
ทำไมอ่ะ มาดิ
มาดิมาดิมาดิก็มาดิมาดิ
มาดิ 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 เออโอ้
อะไรมึงอะไรดิ
เก่งใจรถ มาลุกมาดิ
ตอนนั้นก็ยังไม่มีอะไรมาใหม่ เลยครับผม อันเนี้ยก็คือเขาอัปเดตแค่สินค้าเข้ามาไม่ได้อัปเดต patch หรือว่าปรับปรุงอะไรเพิ่มเติม ซึ่งผมก็ได้มีการยื่นเรื่องขอให้ปรับเกี่ยวกับพวกชุดที่เป็นชุดไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายควรที่ จะมีชุดออกมาทั้งสองแบบ ไม่ว่าจะเป็นชุดอย่างเช่นชุดนักแข่งตอนเนี้ย ควรจะมีทั้งชุดผู้หญิงและชุดผู้ชาย ให้เลือกได้เลยว่าใครอยากได้ชุดไหนตอนเรารับเนี้ยเราสามารถเลือกได้เลยว่าจะเป็น ชุดผู้หญิงและชุดผู้ชายดีที่ได้มา และ2คือ เรื่องระบบการ อัปเดตปืนตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าปืน จะมีการอัปเดต การอัพที่ง่ายขึ้นหรือ ยังมีการติดบั๊กอยู่ ซึ่งผมยังไม่ได้ลองเลย เดี๋ยววันนี้ผมว่าผมจะ มีการลอง พวกปืนเขียวปืนอะไรไปก่อนเนาะเพื่อให้มันไม่เป็นการไม่เสียของเนาะเพราะพวกกล่องเขียวมันหาง่าย แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ช่วงประมาณทุ่มครึ่งวันนี้ผมมีการ stream เปิดกาชานะ กาชาทั้งหมดถ้าผมสะสมได้ช่วงเย็นเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ255 250ใบ ใน ทั้งตั๋วฟ้าและตั๋วเขียวรวมกันอ่ะจะอยู่ประมาณ250ใบถ้าใครอยากมาดูหรือใครว่างตอนช่วงทุ่มครึ่งก็เรียนเชิญมาใน ไลฟ์สด TikTok ได้เลย หรือว่า จะมาดูคลิปย้อนหลังก็ได้ เดี๋ยวผมทำคลิปไปให้เนาะตอนนี้ก็มีอยู่เพียงเท่านี้ครับในการอัปเดต สินค้าใหม่เข้ามา แต่ก็ไม่รู้จะตอบโจทย์ใครบ้างหรือเปล่าเนาะถ้าเกิดใครอยากจัดปืนใหม่ไปจัดได้เลย แต่สัตว์เลี้ยง ใครที่ไม่มีสัตว์เลี้ยงผมแนะนำเลย ต่อให้อาปังก้ามันจะดูแบบกวนๆหน่อยอะ่ะ แต่มันมีประโยชน์ ใครที่ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงจัดอาปาก้าเลยผมแนะนำ ไม่แน่ผมอาจจะซื้อด้วย ผมต้องรอดูก่อน ว่าจะมีสัตว์เลี้ยงอะไรมาใหม่อีกหรือเปล่า แต่ตอนนี้ยังไม่มีข่าวอะไรหลุดออกมาเลย งั้นผมจบการรีวิวสินค้าใหม่เพียงเท่านี้นะ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม บ๊ายบาย